การดีไซน์รถแต่ละคันเนี่ยรถแต่ละคันมันไม่เหมือนกันไงเออมันมีแบบนี้นะมันมีสีอ่อนนะมันมีจุดของมันนะมีการแตกของมันนะรถตามยุคตามสมัยอะไรเงี้ย มันมีอะไรให้ผมคิดเรื่อยๆเรียกว่าอาจจะมีความสุขกับการได้คิดทำมากกว่า อันนี้ก็ดีใจครับ <laughs> ที่แบบเอออย่างน้อยงานแล้วก็เหมือนเนาะมันไม่ใช่สนิมจริงนี่นะมันดูสะอาดกว่ามันดูทำความสะอาดได้มันดูใช้งานจริงได้อะไรอย่างนั้นนะครับศึกษาลูกค้าหน่อยว่าลูกค้าเป็นคนแบบไหนเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไรต้องออกแบบงานให้ลูกค้าแต่ละคันเนี่ย จะไม่เหมือนกัน โจทย์เราคือลูกค้าต้องใช้ชีวิตประจำวันได้ถ้าใช้ไม่ได้กลับมาเลย
หลายคนคงคิดว่า นี่คือรถเก่าที่ถูกปล่อยปละละเลยจนสนิมขึ้น แต่ความจริงแล้วรถเหล่านี้คือผลงานศิลปะที่เกิดจากการศึกษาพัฒนาและคิดค้นสูตรสีขึ้นใหม่ จนมีคุณสมบัติทนทาน ประกอบกับฝีมือช่าง ที่ต้องใช้ความชำนาญในการควบคุมปริมาณละอองสีอย่างละเอียดในทุกขั้นตอน จนได้เป็นสีสนิมที่ดูสมจริง ราวกับเป็นสนิมแท้ๆ ที่กาลเวลาสร้างขึ้นบนตัวรถ โลกรถยนต์เลยจะพาไปเปิดผลงานการออกแบบสีสนิมสุดคลาสสิกที่เนียนจนทำให้เราแทบแยกไม่ออกว่า นี่คืองานศิลปะหรือสนิมจริงกันแน่ ไปพูดคุยกับคุณเอ๊ะ ปริญญ์ ศิริจันทร์ เจ้าของร้านทำสีสนิม RMD Rust Master Design ที่อยู่เบื้องหลังผลงานเหล่านี้กันค่ะ
คุณเอ๊ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจูนสวัสดีครับ
วันนี้วันนี้เรามาถึงที่ร้านของคุณเอ๊ะเลยนะคะ ซึ่งร้านของคุณเอ๊ะเนี่ยค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงแล้วก็โดดเด่นมากๆในการทำรถให้เป็นสีสนิม
สนิมใช่แล้วครับก็ โดดเด่นไหมไม่รู้ <laughs> จริงๆในส่วนนี้เราก็ไม่ได้แบบโฟกัสว่ามันจะจะดีหรือจะเด่นอะไรเราแค่ทำในสิ่งที่เราอยากทำ
แรงบันดาลใจหลักๆของการสร้างรถให้เป็นสีสนิมจริงๆแล้วคืออะไรคะ
อืม ความท้าทายของผมนะครับ ความท้าทาย ในการทำรถแต่ละคันเนี่ย การดีไซน์รถแต่ละคันเนี่ยรถแต่ละคันมันไม่เหมือนกันไงมันมีรูปแบบรถที่
เส้นสาย
ที่ที่ไม่ตายตัวใช่เส้นสายลายรถมันไม่ตายตัวรถตามยุคตามสมัยอะไรเงี้ย มันมีอะไรให้ผมคิดเรื่อยๆ ได้คิดทำได้ได้สร้างสรรค์งานได้ได้พัฒนางานมากกว่าสิ่งที่ได้กลับมาคืออ่ะเงินทองมันได้กลับมาอยู่แล้วแหละถ้าถ้าเรามีงานที่ดีออกมาใช่ไหมมันก็จะมีเงินทองเข้ามา
ค่ะ
เราก็ดีใจในจุดหนึ่งแต่เราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นทั้งหมดเราโฟกัสที่แบบวันนี้เราได้ทำอะไร เราได้สร้างอะไรอะไรเงี้ยชอบแบบนี้
ค่ะ แต่ว่ารถส่วนใหญ่ที่ที่จูนเห็นที่คุ้นตามักจะเป็นรถแบบยุคเก่าๆเลยอะแต่ว่าเมื่อกี้คุณเอ๊ะบอกว่ารถรุ่นใหม่ๆมันก็สร้างความท้าทายเหมือนกัน
ครับ นี่ สนุกครับ
ก็เลยอยากจะถามว่าอ้าวแล้วจริงๆแล้วเนี่ยรถที่เหมาะสมหรือว่าเอามาทำเป็นสนิมแล้วมันดูเข้าตาหน่อยเนี่ยมันควรจะเป็นรถรุ่นอะไรยุคอะไรหรือว่ารถประเภทไหนอะคะ
ครับ ส่วนตัวเองนะเอมองว่ามันได้ทั้งสองยุคมันมีความแตกต่างกัน อย่างขั้วตรงข้ามกันเลยเอชอบความ
อืม
contrast แบบเนี้ย contrast แบบกับรถใหม่ที่ออกแบบแล้วแบบ เนี่ยรถใหม่ออกแบบให้มันดูเก่าดูดูเท่ยังไง ถือรถเก่าเนี่ยอารมณ์มัน movement ของมันคือความเก่า
อือฮึ
มาอยู่แล้วคือก็คือในทุนเดิมอยู่แล้วแต่ในรถใหม่เนี่ยคือมันจะเก่าได้ยังไงถูกไหม
ค่ะ อา
นั่นคือความท้าทายของผมที่ผมชอบในการที่จะทำให้มันแบบ เก่าให้ได้ สวยให้ได้อะไรอย่างนั้นนะครับ
อืม ตอนเนี้ยรถที่เข้ามาให้คุณเอ๊ะทำสนิมเนี่ยเป็นรถแบบไหนคะ
ตอนนี้
ที่นิยมเข้ามาเลย
ตอนนี้เริ่มมีรถสไตล์ใหม่ๆเข้ามามากขึ้นครับซึ่งเอก็มองว่าเฮ้ยลูกค้ากลุ่มนี้จริงๆเอวางไว้ต้องนานแล้วแหละว่าอยากได้ลูกค้ากลุ่มที่เป็นรถใหม่ๆเข้ามา
แล้วคิดว่าต้องมา
แล้วมาแล้วก็มามากขึ้นด้วยเพราะว่า มันมีความ contrast ในจิตใจของคนอยู่แล้วซึ่ง
อะฮะ
ซึ่งคนอยากดูอ่ะ
แล้วพ่อก็ไม่เคยเห็นไง
ใช่ไหม เขาไม่เคยเห็นว่าเออแล้วเขาอยากดูว่าเอ้ยทำได้ยังไงอ่ะกับรถใหม่แล้วเราจะทำออกมาแบบแบบอย่างที่เราคิดได้ยังไง
อา อืม ค่ะ
จากรถเก่าเนี่ยโอเคเราเข้าใจแล้วมัน
คือคนนิยมใน ในยุคเดิมอยู่แล้วอืมๆ
มันมีความนิยมอยู่ใช่ครับ แต่ไอ้อันใหม่เนี่ย คนมันอยากเห็นครับ
แบบนี้นี่หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เอารถมาทำให้เป็นสีสนิมหรือสนิมจริงๆเนี่ย เขาอยากให้รถเขาเป็นประมาณไหนคะ
ในส่วนนี้เอ๊มองว่าลูกค้าเนี่ยเขาต้องการความเป็นตัวเองก่อนความแตกต่างของลูกค้าที่เขามีอยู่แล้วในใจของเขานะครับ แล้วเขาเลยอยากจะทำงานที่เป็นตัวตนเขาออกมาลูกค้าก็เลยให้อยากอยากอยากให้เราเนี่ยได้ได้ลองทำในสิ่งที่เขาคิดไว้ความเป็นตัวตนของเขาออกมาอะไรอย่างนั้นนะครับ ส่วนถ้าทำมันจะกร่อนไหมเนี่ยเอ็มมองว่าถ้ามันเป็นแบบเหล็กจริงๆแล้วเอาน้ำยาอะไรมาสาดเนี่ยมันกร่อนแน่นอนครับมันกัดแต่ว่าของเราเนี่ย ด้วยเป็นสีครับคุณจูนมันก็เลย ไม่สามารถกัดกร่อนอะไรได้เพราะเป็นสีครับ
ค่ะ แต่ว่าบางคนที่เขาแบบผ่านไปผ่านมาอาจจะเข้าใจผิดคิดว่า เฮ้ย ทำไมร้านนี้มีแต่รถขึ้นสนิม
อืม
<chuckles>
อันนี้ก็ดีใจครับ <laughs> ที่แบบเอออย่างน้อยงานแล้วก็เหมือนเนาะ
เหมือนของจริงใช่ไหมคะ
ไปของจริงอะไรอย่างเงี้ยแยกยากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเขามาดูจริงๆเขาก็จะได้เห็นได้มาสัมผัสจริงๆเหมือนที่คุณจูนได้ลองได้สัมผัสรถเหล่านี้ดูอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะรู้ว่าเออมันไม่ใช่สนิมจริงนี่นะมันดูสะอาดกว่ามันดูทำความสะอาดได้มันดูใช้งานจริงได้อะไรอย่างนั้นนะครับถ้าเป็นรถที่เป็นสนิมจริงๆนะครับ
อา
มันจะมีความผมว่าง่ายกว่าการที่เราจะเซตสีสนิมเข้าไปใหม่ก็อาจจะผ่านเวลาแต่เขาไม่ต้องมานั่งเอาสีอะไรไปแต้มถูกไหมฮะให้มันให้มันไปตามธรรมชาติของมันมันก็เป็นสนิมได้หรือว่าจะเอาน้ำยากัดเข้าไปราดหรือทามันก็เป็นสีสนิมจริงๆขึ้นมาได้แต่ว่ามันควบคุมยากครับเวลาเวลาการใช้งานจริงมันควบคุมยากเวลาผ่านไปหลายๆปีสนิมจริงมันก็ดันขึ้นมาเยอะๆๆขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็ทำให้เหล็กของรถเนี่ยหรือพื้นของรถเองเนี่ย เสียหายไปด้วย
อา มันกร่อนไป
ใช่ ต่างจากการทำสีเข้าไปใหม่ทั้งระบบแบบนี้
ค่ะ
ก็เหมือนการทำสีรถยนต์เข้าไปใหม่นั่นแหละครับมีการรองพื้นมีการขัดมีการ
อืม
อะไรอย่างดีในในชั้น สีต่างๆอะไรเงี้ยแล้วรวมถึงสีสนิมของเราที่เราผลิตขึ้นมาเองเนี่ย
ค่ะ
มันก็ช่วยให้ตัวรถเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นด้วยมีความทนทานการเคลือบรูปแบบขั้นตอนของการทำสีรถยนต์ใหม่แบบนี้เลยฮะ
อ๋อ อืม
ก็จะได้คือมันเป็นสีเลยนั่นแหละสีธรรมชาติเนี่ยเอ็มมองว่ามันมีความสวยงามอย่างที่บอกว่ามันมีการผ่านเวลาอันนี้เราอาจจะอินกับมันไปเองก็ได้นะคนคนทั่วว่าคนทั่วไปอาจจะไม่ได้อินที่อย่างที่อย่างที่อย่างที่เรามองใช่แต่พอเรามองเออเรารู้สึกว่าเออมันมันสวยของมันด้วยด้วยธรรมชาติแต่กับน้ำยาที่ได้สาดลงไปหรืออะไรที่มันทำให้มันเกิดออกซิเดชันของมันเกิดขึ้นเนี่ย
มองไม่ออกมองไม่ออก <chuckles> ค่ะ
มันก็คือการเซตนั่นแหละครับการเซตขึ้นมาให้มันเกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นธรรมชาติของมันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นเหล็กสนิมธรรมชาติขึ้นมานั่นแหละแต่ก็มองว่ามันยังไม่ผ่านเวลาการกัดกร่อนที่มันที่มันควรจะเป็น
ค่ะ อา คือคุณเอ๊ะก็ต้อง อ่า มองหรือสังเกตการขึ้นสนิมของรถที่ขึ้นเองจากธรรมชาติก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับด้วย
แล้วมัน มันยากกว่าการที่เราเอาสารเคมีไปสาดยังไงอะคะ?
โอ้ยากกว่าครับเพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยเราต้องคำนึงถึงการใช้งานจริงของลูกค้าก่อนในขั้นแรกแล้วก็รูปแบบของลายที่เราที่เราออกแบบไว้นะฮะว่าเราจะบวกสิ่งเหล่านี้เข้าไปด้วยกันได้ยังไงเพราะว่าการออกแบบสีแต่ละชั้นเนี่ยมันมีชั้นสีของมันที่มันที่เราจะต้องทำทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นมุดสีสนิมแบบนี้มันมีกี่ชั้นสีแล้วก็ต้องดึงแต่ละชั้นสีเนี่ยออกมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็ marking ลายกันแต่ละชั้นแต่ละชั้นครับระยะเวลาในการทำมันก็เลยดูนานขึ้นเพราะว่าแต่ละชั้นสีที่มันแห้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเรียงขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยเวลาให้ดูอย่างเงี้ยเออมันมีแบบนี้นะมันมีสีอ่อนนะมันมีจุดของมันนะมีความแตกของมันนะแบบไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็จำไปแล้วก็มาลอง
อืม ค่ะ อืม
test มาลองทำดูแค่นั้นนะครับ
หลาย ๆ คนอาจจะสงสัยบ้างว่า ทำไมคุณเอ๊ะถึงเลือกงานที่มันค่อนข้าง ลูกค้าน่าจะน้อยกว่างานสีทั่ว ๆ ไปไหม?
อืมใช่ว่ามันก็น้อยกว่าจริงแต่ว่าเอ็มมองว่าจากความชอบด้วยเราชอบการออกแบบการไม่จำเจการความความคิดสร้างสรรค์ในทุกๆวันที่เราอยากทำอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็ได้รู้จักสไตล์นี้ขึ้นมาเขาเรียกว่าสไตล์ Rust Look
อืม
เมื่อนานมาแล้วในยุโรปในฝั่งอเมริกาเขาฮิตกันในการ
ค่ะ แล้ว
เอางาน Rust Look เนี่ย
อืม
เข้ามาอยู่กับรถเข้ามาทำรถการตกแต่งรถที่มันแบบหุยมันแหวกแนวดีมันสวยแล้วเราคือเรามองว่ามันสวยมันเท่ของเราอะนะตอนนั้นเราก็ชอบเป็นสไตล์แบบนี้เราก็แบบเออลองศึกษาดูแล้วประจวบเหมาะกับมีเพื่อนที่เขาแบบทำอยากทำสไตล์นี้ด้วยเหมือนกันเราก็เลยมารวมกันทำด้วยกันสองคนนั่งทำงานเหล่านี้มาแต่ก็มันแรกๆก็ไม่ได้บูมอะไรนะครับก็แต่ก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเพราะเป็นงานอดิเรกของเรามากกว่า
อืม ค่ะ
หลักๆเราก็มีงานประจำของเราอยู่แต่ว่าเราเอางานเนี้ยมาตั้งทำด้วยกันจนมีลูกค้ามากขึ้นนั่นแหละครับแล้วก็เพื่อนก็ขอไปแต่งงานละทีนี้เราก็เหลือแต่เราละไงต่อเพื่อนบอกเอองั้นลุยเลยไอ้ก็เลยมาลุยพอมาลุยงานตรงนี้เสร็จก็เลยปรับเรื่องของโครงสร้างสีใหม่
อา <chuckles>
ทำเคมีสีขึ้นมาใหม่ให้มันมีความทนทานมากขึ้น
อืม
ออกแบบสีตัวเนี้ยขึ้นขึ้นมาใหม่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของคือของเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
ก็ยังไม่เรียบร้อยดีหรอกครับ แต่ว่าเว่ามันก็พัฒนาไปได้เรื่อยๆ แล้วก็พัฒนาสีของเราไปได้เรื่อยๆด้วย แล้วก็ชอบในการออกแบบใช่ไหมแล้วก็ออกแบบสีของเราไปเรื่อยๆ ออกแบบลายของเราไปเรื่อยๆ
อื
อะไรอย่างนั้นนะครับ
ม
มันมีความสนุกด้วยในการทำงานตรงนี้ มันก็สนุกไปเรื่อยๆแหละ พอมีลูกค้ามาใหม่แล้วก็ได้ลองเทคนิคใหม่ๆของเราอะไรอย่างเงี้ยคุณจูน
ค่ะ แล้วเทคนิคของคุณเอ๊ะคืออะไรในการทำสีสนิม
เราจะดูรถก่อนว่ารถคันนี้เราจะทำออกมาเนี่ย ควรจะเหมาะสมกับ กับอะไร ก่อนที่เราจะคุยกับลูกค้า
อืม
เพราะลูกค้ายังไม่รู้จักเรา เรายังไม่รู้จักลูกค้ามากพอ
ค่ะ
เราจะรู้จักแค่รถของลูกค้าที่ส่งรูปมาก่อนถูกไหมฮะแล้วเราก็จะดูในพื้นสีของรถก่อนว่าไอ้พื้นสีของรถเนี่ยของลูกค้าเนี่ยมันเสียหายไหม
อา อา
แตกไหม หรือสีสีลอกไหมอะไรเงี้ยครับเราเราต้องดูก่อนเพราะว่าการทำงาน ทุกอย่างการพ่นสีเนี่ยมันควรจะพื้นให้ดีก่อน พื้นดีเมื่อไหร่เนี่ยการพ่นสีมันก็จะง่ายขึ้น การทำสีก็จะง่ายขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ ก็คือหลัก ๆ คือใช้เทคนิคการพ่นสี
พ่นสีก่อนครับ
อืม
เราต้องควบคุมปริมาณลมให้เป็นการปรับ dot ให้ได้อะไรเงี้ยเวลาเราพ่นเราต้องปรับ
อืม
dot ให้ได้ ขนาด ต้องสัมพันธ์กับกับชิ้นงานด้วยขนาดการพ่น
อืมอา
การพ่นจริงๆเรามีเทคนิคเยอะมากในการทำรถแต่ละคันเนี่ยเอสบางทีเอก็บอกระบุทั้งหมดไม่ได้ว่ารถคันหนึ่งเราใช้กี่เทคนิค
ค่ะ อืม
มันอยู่ที่อารมณ์ด้วยมั้งครับ อารมณ์นั้นๆในการทำงาน
อารมณ์ด้วย
บางทีเราก็เปิดเพลงฟังหน่อย แล้วก็ศึกษาลูกค้าหน่อยว่าลูกค้าเป็นคนแบบไหน
อืม
อะไรยังไงเขาฟังเพลงแนวไหน
ค่ะ
เขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไรเขาทำงานอะไร
อา
อันนี้ก็ออกแบบเลยเอต้องออกแบบงานให้ลูกค้าแต่ละคันเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
รถคันหนึ่งลูกค้าเขาเป็นบุคลิกแบบหนึ่งเขาต้องการอีกแบบ
ค่ะ
เขาต้องการ เป็นคนอีกแบบหนึ่งเนี่ยเราต้องอ่านเขาแล้วก็มาออกแบบรถให้เขา
Beyond Passion, Sing and Kick Sauber F one Team.
Experience the Force All New Mitsubishi X-Force เอช อี วี แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป
ก่อนที่จะมาให้คุณเอ๊ะทำเนี่ย เขาจะต้องเตรียม อ่า พื้นของรถยังไงมาก่อนไหม อย่างเช่น ต้องเอารถไปให้อู่อื่นเอ่อ
ครับ
ลอกสีก่อนไหม ขัดโป๊ก่อนไหม
อืม ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ถ้าในจุดนั้นน่ะ ได้หมดเลยครับ มาที่เราก็ได้ เอจัดการให้ได้เหมือนกันแต่ว่าเอจะแนะนำให้เขาดูพื้นของตัวเองก่อนเหมือนเหมือนอย่างที่เราดูให้เขานะครับ
อ๋อ
เอก็จะแนะนำว่าตรงเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องขัดทั้งคันนะ รถทั้งคันเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมานั่งปั่นออกทั้งคันเพื่อมันจะยุ่งยากและค่าใช้จ่ายมันสูง
อืม
เอพยายามจะลดค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าด้วยคือในจุดนี้ เราสามารถซ่อมทั้งบางจุดได้บอกเขาเอ้ยเราเราซ่อมบางจุดได้นะ
อืม
เราไม่จำเป็นต้องซ่อมทั้งหมดอะไรอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อย่างที่บอกว่ามันผ่านกาลเวลา มันมีชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น สาม กว่าจะเป็นสนิมมาก ๆ แล้วทำให้มันกินเนื้อ แล้วมันผุกร่อนลงไป
ครับ
แต่พอมาเป็นงานศิลปะ มันมี layer แบบนั้นไหม?
เคยมีครับ เราเคยทำ layer แบบนั้นขึ้นมา ที่เป็นแบบ layer แบบจับแล้วแบบเหมือนเลย เราเคยมี
อืม
พอรู้สึกว่าเราทำงานด้านนี้มากๆเนี่ย การใช้งานจริงมันยากกว่า เวลาจะให้มันมี texture เยอะๆอะไรเงี้ยเวลาลูกค้าไปล้างเอยหรือว่าเวลาเขาเช็ดขัดถูเนี่ย อาจจะเกิดการล่อนการลอกได้ อาจจะบาดมือได้แล้วก็ดูแล้วไม่น่าจับอะไรอย่างเงี้ยการใช้งานจริงมันเลยยากกว่า
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็เลยปรับมาให้มันดูเรียบขึ้นครับ เรียบแต่ว่าเห็นเป็นลาย
อืม
อย่างที่เห็นนะครับโชว์ลายแบบนี้แล้วก็
อือฮึ
ใช้ความเรียบมากกว่าที่ว่ามันตอบโจทย์การใช้งานประชีพประจำวันได้ดีกว่า
พอ texture มันหายไปความสมจริงมันลดลงไหม
ครับ ก็ลดลงนะเพราะว่าถ้าจะเอาสมจริงมันก็ต้องมี texture ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่เนี้ยเอ๊ะมองว่าถ้าเราจับดูเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเรียบมือขนาดนั้นเห็นไหมไม่ได้มีความรู้สึกคือลูกค้าบางคนเขาอาจจะต้องการแบบเรียบเลยเอ๊ะก็บอกว่าขอเป็นแบบนี้ดีกว่ากึ่งกึ่งดันๆหน่อยให้มันดูรู้สึกว่าเราจับดูแล้วเนี่ย
อา อา
มันยังมี movement นั้นอยู่
ค่ะ
เบาๆอะไรอย่างนั้นประมาณนั้นตัวสีสนิมเนี่ยเอ๊ะวางไว้สองสีหลักๆเลยนะครับ
อืม
จะเป็นสีสีสนิมน้ำตาลเข้ม กับสีสนิมแดง สองสีเลยจะเป็นน้ำตาลเข้มกับสีสนิมแดงใน base สองสีสนิมเนี้ยเอสามารถเอามาผสมกันให้เอาเป็นสีสนิมชนิดอื่นๆได้ ครับแต่ว่าจะเป็น
อ๋อ
base หลักก่อน เป็นน้ำตาลเข้มกับกับสีสนิมแดงเป็นคือเป็น base หลักของเราก่อนตัวนี้เอผลิตขึ้นมาเองในส่วนของสีโทนหรือว่าสีเคลือบ รองพื้นเนี่ยก็จะเป็นสีตามโรงงานที่เขามีใช้กันปกตินี่แหละแล้วก็ใช้เกรดที่มันดีดีมากๆหน่อยเท่านั้นเองครับตัวสีสนิมเนี่ยบางทีตอนนี้เอพ่นเนี่ยเอจะวางไว้ในชั้นแรกก่อนเลย
อืม ค่ะ อา
แบบ
ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ เป็นชั้นแรกอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
เราเอาสีสีอื่นเข้ามากบทับแต่เราต้อง marking สีเหล่านี้ไปด้วย
อา เพราะฉะนั้นจะใช้กี่ layer คะกับรถ หนึ่ง คัน
ตอนนี้ จะใช้สามครับ
สาม layer
layer แรกเนี่ยจะเป็นสีสนิมล้วนเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้คือ
อืม
layer แรกจะเป็นล้วนๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอมันแห้งเราถึงจะทำ layer ที่สองกับสาม สองสามก็คือสองนี่ก็จะมีสีขาวเห็นไหมที่อยู่ด้านใน
อ๋อ
แล้วด้านในเข้าไปที่ หลังจากสีขาวเนี่ยก็เป็นสีสนิมแบบเนี้ยอยู่ด้านในแล้วก็จะเป็นสีฟ้าเนี่ยเป็นสี
อืม
layer ที่สาม
ก็คือพ่นสีสนิมก่อน
ครับ
แล้วลูกค้าอยากได้รถสีอะไรค่อยพ่นสีนั้นให้ลูกค้า
อ่ะ ใช่แล้ว
อันนั้นก็คือเสร็จแล้ว
ใช่แล้วแล้วก็มาย้อมให้มันเก่า
อ๋อมีย้อมด้วย
ใช่ฮะเพราะนี่ถ้าเป็นฟ้าก็เป็นฟ้าอย่างเงี้ย
อือฮึ
ใหม่ๆมันก็จะดูไม่เข้ากันถูกไหมฮะ
ค่ะ อา
ถ้าฟ้าเนี่ยมันก็ต้องฟ้าให้มันเก่าเก่าไปตามไปตามลายของมันคันหนึ่งถ้าเป็นสีอย่างเดียวเนี่ยก็ประมาณหนึ่งเดือนนะ
ฮะ หนึ่งเดือนเลยเหรอ?
เอ็มมองหนึ่งเดือนใช่ครับคือเราไม่อยากเร่งเร่งงานมากมากนักครับเพราะว่างานพวกเนี้ยมัน เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นงานศิลปะ มันไม่สามารถที่จะแบบผลิตปั๊มออกมาได้แบบรวดเร็วทันใจแล้วเราต้องรอบ่มสีความแห้งของมันมันมี
อืม
detail ของมันเยอะมากนะครับการทำสีสนิมคันนึงมันก็ไม่ง่ายนะครับ
แล้วขั้นตอนไหนมันใช้เวลานานที่สุด?
จริงๆก็นานถ้าทุกขั้นตอนนะแต่เท่าเท่าที่ดูถ้าไม่รวมพื้นนะครับจริงๆพื้นนานอยู่แล้วพื้นน่าจะมีเป็นอาทิตย์อยู่แล้ว
โอ้โฮ ค่ะ อา อืม
แต่ถ้าสีเนี่ยเอ็มมองแค่ว่าอย่างคันนี้อาจจะยี่สิบวันเสร็จ
อืม
สามสิบวันเสร็จอย่างขั้นตอนที่หนึ่งอย่างเงี้ยเอ็มต้องยิงสีให้ทั้งสีทำลายกับสีสนิมเนี่ย ชนกันแล้วเข้าไปด้วยกัน
อา
มันต้องยิงทั้ง สองจังหวะนะครับฮะ ยิงอันนึงปึ้งยิงอันนึงปึ้งเข้าไปแล้วก็ต้องดูในลายของมันว่ามันได้ไหมถ้าลายมันไม่ได้ก็ต้องยิงต่อไปซ้ำไปซ้ำไปอันเนี้ยมันอาจจะช้าแล้วก็อาจจะยากขึ้นใน
อืม
ในเวลานั้นๆก็ได้ในชิ้นชิ้นงานนั้นๆก็ได้อันนี้ก็มีความยากของมัน
อืม
ส่วนชิ้นในส่วนของการทำสีที่สามอย่างเงี้ยก็มีความยากเหมือนกันเพราะเราต้อง mark หนึ่ง สองไว้ด้วยกันพอเรา mark หนึ่ง สองไว้ด้วยกันเนี่ย พอยิงสามแล้ว ลูดออกเนี่ยมันอาจจะหลุดมาด้วยกันก็ได้ทั้งหมดก็ได้อันนี้ก็อาจจะเกิดการยากขึ้นก็ได้
อ๋อ แล้วพอทำสีเสร็จแล้วเนี่ย เราล็อกสีทั้งหมดยังไงคะ?
เคลือบเลยครับ
เคลือบเลย
ก็เคลือบ ทู เค เนี่ยแหละครับ ทู เคก็ได้หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มันจะจะดีมากๆแล้วก็ใส่ให้ให้ลูกค้าได้
อืม อา
คือมันต้องเคลือบประมาณสองชั้นสามชั้นนะคือจริงๆจะเร็วก็ได้แต่ทีนี้มองว่าถ้าเร็วแล้วอ่ะมันไม่โอเคสำหรับเอเนี่ย ก็อย่าพึ่งดีกว่า
คือถ้ามันเร็วแบบสียังไม่แห้งสนิทเอาไปใช้เดี๋ยวมันก็จะแบบ
อืม ใช่ครับ
ซีดจางหรือลอกออกมาอืม
ถูกครับ ใช่เพราะว่า รถรถที่เสร็จจากเราไปอ่ะเราต้องการันตีว่าเขาต้องไป car care ได้
อา
ไปเนี่ยวันนั้นที่ที่งานที่งานล่าสุดเสร็จไปใช่ไหมอีกวันหนึ่งเอ๊ก็ขับไป
ค่ะ
car care ลาด test ให้ลูกค้าดูเลยว่าใช้งานได้ รับได้เลยครับโอ้ล้างเลยใช้ชีวิตประจำวันบอกเลยว่าโจทย์เราคือพอยเราคือให้ใช้ชีวิตประจำวันได้
อืม
ลูกค้าต้องใช้ชีวิตประจำวันได้ถ้าใช้ไม่ได้กลับมาเลย
อืมเพราะฉะนั้นความคงทนของสีเนี่ยเทียบเท่ากับสีที่มาจากโรงงานที่ผลิตรถเลยเหรอคะ?
ว่าอย่างนี้เลย ใช่ครับเรา test มาโหเยอะมากแล้วก็ลูกค้าที่ได้งานจากเราไปก็ไม่มี feedback กลับมาว่าสีไม่ดีทุกวันนี้ก็ยังดีอยู่เลย
ฮะ
อย่างเงี้ยสมมุติว่าถ้าคันนี้ มันเริ่มแบบเคลือบไม่ค่อยดีแล้ว
ค่ะ
เราก็มาเคลือบใหม่แค่นั้นครับแก้ง่ายๆไปชนมาเงี้ยเราก็ดูลายแล้ว
อ๋อ
แก้ยังไงเราก็แก้ได้อยู่แล้วเพราะเพราะว่าเราทำมาใช่ไหมแล้วก็เราก็แก้ได้สบายครับไม่มีปัญหาเลย
อา ก็คือดูแลปกติเหมือนรถ
ดูแลปกติแหละ
ที่เราใช้กันเลย แค่ว่าสีของเรามันพิเศษ
ครับ
หน่อยเป็นสีสนิม
ใช่รักเหมือนลูกได้เลยครับบอกงี้
<chuckles> รถออกจากอู่ไปเรียบร้อย เรามีการรับประกันอะไรให้เขาบ้างคะ?
โอเคเรามีการรับประกันครับถ้าออกไปแล้วเนี่ย สีหลุดหรือล่อนมาเนี่ยก็กลับมาแก้ไขที่เราได้เลย
อืม
ครับสามเดือนหกเดือนหรืออะไรเงี้ยก็ก็มาดูมาคุยกันแต่ถ้าไปชนมาก็มาดูกันก่อนครับว่าชนอะไรแบบไหน มีบุบมากน้อยแค่ไหนเราต้องแก้ยังไงเราก็มีทีมงานที่จะแก้ไขเรื่องงานบุบให้ได้อะไรได้เคาะได้อะไรได้ครับ
อา เคาะให้ได้อืม
แล้วก็สีก็แก้ที่เราได้เลย
คือเรื่องของราคานี่น่าจะแพงหรือเปล่าคะ?
โอ้ยไม่แพงเลยครับเอ็มมองว่าถ้าเรื่องของราคานะถ้าใครมองแพงก็ก็แพงแต่ใครมองไม่แพงก็ไม่แพงอะไรเงี้ยครับก็อย่างราคารถคันนึงเอ๊ก็เริ่มต้นกันอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน เอง
อา
ดูแล้วก็ไม่ได้แพงอะไรกับเวลาที่เราทำกับสิ่งที่เราทำให้ก็ดูไม่น่าแพงนะครับถ้าการเริ่มต้นแค่นั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
เรื่องของ motorcycle ก็รับแล้วแต่นะครับว่าจะมาในชิ้นงานแบบไหนส่วนเราจะตีราคาเป็นชิ้นด้วยอย่าง
อืม
motorcycle ง่ายๆหน่อยถอดมาเป็นชิ้นเราก็ตีราคาเป็นชิ้นชิ้นนี้พันสองพันอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ อะฮะ อา
อย่างนั้นนะครับ
คือเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง
ครับใช่ครับ
แล้วก็อยู่ที่ความยากง่ายอะไรก็เพิ่มเพิ่ม
ยากง่ายขนาดของรถอะไรอย่างนั้นครับ
level ไป
แบบของสีที่เราจะใช้กับมันอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ถือว่าสมเหตุสมผล แล้วก็คิดอย่างที่คุณเอ๊ะบอกเลย
นะ
ไม่แพง
ไม่แพงครับ
อืม
บางคนมองว่าถูกด้วยซ้ำ
ใช่
คือบางคนมองน้องทำแค่นี้เองเหรออ๋อก็ก็คิดแค่นี้แหละพอแล้ว
<chuckles> ความสุข
ความสุขมากกว่าครับสุขที่ได้ทำมากกว่า
อืม ค่ะ แล้วแบบนี้ผลงานของคุณเอ๊ะเนี่ย เคยแบบว่ามีออกไปโชว์ตัวที่งานอะไร ม บ้างไหมคะ?
อ๋อ นิดเล็กน้อยๆก็อย่างของน้องๆก็ที่เขาทำเสร็จไปแล้วนะครับก็จะมีไปโชว์ตามงานบ้างอะไรบ้างคันข้างหลังเนี่ยครับคันข้างหลังนี้คุณจะได้เห็นคันข้างหลังเนี่ยบ่อยมาก
อาคันคันหลังนี้ อืม
<laughs> ตามถนนนะเพราะมันใหญ่ <laughs> ครับ
อา ค่ะ ก็หลาย ๆคนก็
ใช่ครับ
คือถ้าเริ่มเห็นรถที่เป็นสีสนิมเนี่ยขออยากให้นึกไว้ก่อนว่ามาจากคุณเอ๊ะ <chuckles>
ครับ ใช่ ใช่แต่ก็ไม่ได้ทุกคันนะเพราะว่า
เออ
มันบางบางคันก็ไม่ได้ทำมาจากเราก็มีก็ต้องบอกว่ามีศิลปินใหม่ๆ
อา เกิดขึ้น
ที่เขาทำขึ้นมาก็ดีนะว่าดีออกจะได้แบบพัฒนาฝีมือไปด้วยกันพัฒนางานกันไปด้วยกันสนุกดีครับ
อืม สำหรับใครที่อยากจะนำรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถคุณปู่ หรือว่ารถใหม่ ๆ เนี่ย อยากจะมาเปลี่ยนสี
อืม
เออ เบื่อสีเก่าและอยากจะมาเพิ่มความแปลกใหม่ดูบ้าง ร้านอยู่ที่ไหนคะ?
ร้านเราอยู่อยู่ที่บางกรวยนะครับดูจากในเพจเลยครับทำสีสนิม Rust Master Design นะครับก็คลิกเข้าไปดูได้เลยครับมีทั้ง YouTube ก็มีนะครับแล้วก็ในเพจของ Facebook ก็มีนะครับผลงานก็อยู่ตรงนั้นหมดเลยหรือถ้าใคร
อา
add ไปแล้ว add ไลน์ไปแล้วผมไม่รับทักมาเยอะๆก็ได้ครับเดี๋ยวรับเพราะว่าพอดีถ้าถ้าช่วงทำงานเราจะไม่ค่อยว่างตอบเท่าไหร่
อา
ขอโทษจริงเพราะทำงานคนเดียวครับ
<chuckles> คิวตอนนี้นี่คือพอมีว่างไหมคะ?
ตอนนี้ต้องบอกว่าเอจะไม่รับจองคิว
อ๋อ
เอจะรับคนที่พร้อมพร้อมแล้วมาได้เลยพร้อมแล้วเดี๋ยวนัดกันแล้วก็ก็มาอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเอจะจองคิวตลอด
ค่ะ
ก็ก็ก็เต็มตลอดแต่ทีนี้พอพอปัญหาเรื่องการจองคิวเนี่ยลูกค้ามาไม่ตรงคิวบ้างจะทำให้คิวต่างๆมันกระเถิบไปด้วยผมก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าปัญหาตรงนี้มันมีผมเอาออกผมคิดว่าเอาเอาที่พร้อมมาเลยส่วนคนไหนไม่พร้อมต้องทำอะไรก่อนบอกผมเดี๋ยวผมจัดการให้
อืม กว่าจะมาได้เป็นสนิมขึ้นมา เป็นที่เราสร้างขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย ใช้เวลานานแค่ไหน แล้วกว่าจะออกมาเป็นการดิไซน์สีสนิมนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย มันต้องใช้ความคิดและจินตนาการพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณเอ๊ะมาก ๆ เลยนะคะ จากร้านทำสนิม
RMD ครับ
RMD นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล Experience the Force All New Mitsubishi X-Force เอช อี วี.